ก็สวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆพี่ๆอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ เห็นวิวบรรยากาศสวยๆ ก็เลย ถ่ายรูปมา อัดวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ รับชมกัน วันนี้ก็ เป็นวันที่อากาศดีนะครับ เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกครับ ถ่ายก็เลยถ่ายให้ดูรอบหมู่บ้าน ดูสภาพครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก มีพายุเข้า ฝนตกตั้งแต่ช่วง สองทุ่มครึ่งนะครับ จนถึง ตีห้าตกสลับกัน บางครั้งก็แรง บางครั้งก็เบาลงเป็นฝนตก รินไปปล่อย อันนี้ก็จะพาขึ้นมา เยี่ยมชมบรรยากาศ บนยอดเขานะครับ นะครับ ภาพกำลังสวยงามครับ อันนี้จะขึ้นไปตรงจุดที่ ตรงจุดที่ เก็บน้ำนะครับ ยังไม่ใช่จุดสูงสุดครับ เพราะเพราะว่าเช็คจาก เช็คจาก เช็คจาก Google แล้ว ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของ ยอดเขา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไป รับชมนะครับ จากด้านบน แต่ใช้กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าอาจจะ ไม่ค่อย เห็นไม่ภาพไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ ตรงจุดนี้ก็ ทางขึ้นชันมากประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณสัก เกือบห้าสิบองศา สี่สิบห้าถึงห้าสิบองศาโดยประมาณ ตรงร่องเขานะครับ ตรงนี้จุดนี้เป็นร่องเขา ก็ จะเห็น ทิวเขาตรง จุดโน้นนะครับ เป็นทิวเขาส่วนใหญ่จะมีเมฆปกคลุมเป็นหมอก คล้ายๆกับ คล้ายๆกับหมอกฝน เพราะเมื่อคืนฝนตกหนัก หนักสลับเบา สภาพบรรยากาศสวยงามมากครับ แต่กล้องหน้านี้ก็จะเห็นไม่ค่อยชัด อ่ะนะครับ ประมาณนั้นนี่ ก็จะเห็นทิวเขาประมาณนี้ครับ มี เมฆหมอก สลับคลุมกันระหว่างทิวเขากับ แม่น้ำ นะครับ เพราะว่าบางทีใช้กล้องหน้านี่มันความชัดเจนก็ ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็จะใช้วิธี เอียงกล้อง เอา องศา เพราะว่าการย้อนแสงการอะไรมัน มันค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นตรงจุด ด้านโน้นพอดี สวยงามครับเพื่อนๆ สภาพบรรยากาศที่ ที่นี่กำลังงดงามมาก ถ้ามี ที่สัก สามสี่ไร่ก็ สามารถปลูก บ้านแล้วก็ทำทำสวนทำอะไรได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับสวยงาม จากจุดเดิมที่ผมมา ถ่ายครั้งที่แล้วนะครับประมาณสัก เมื่อ สิบ สิบกว่าวันที่แล้วผมก็ยัง ขึ้นมาถ่ายตรงจุดเดิม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับ ตรงจุดนี้ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของ ของ ภูเขานะครับเพราะว่า ผมได้เช็คแล้วเช็คทาง Google Google Map ว่ายังไม่ใช่จุดสูงสุดของภูเขา พอดีวันนี้ก็ มีโอกาสได้มาถ่ายทำเพราะว่า เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ตกหนักสลับสลับสลับเบาเป็นฝนตกรินไปปลอย ตั้งแต่สี่ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งถึงตีห้า เห็นสภาพบรรยากาศ มันเปลี่ยน มันสวยงามก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชมกัน ครับ เดี๋ยวจะเดินลง เขาสักนิดหนึ่ง ครับ สักครู่ครับ ครับตอนนี้ก็เดินลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ทาง ชันมากเดินไม่ค่อยสะดวก ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาสำรวจหมู่บ้าน เดินมาดูหมู่บ้านครับ หมู่บ้านบนเขา ไม่ได้สำรวจไกลนะครับ มาดูแค่ ผิวเผินเพราะว่า ไม่อยากเดินไกล พอดีช่วงเช้ามีธุระ นะครับ สภาพ ลมแรงขนาดนี้ นี่ขนาดอยู่บนเขานะมีต้นไม้เยอะ ลมแรงขนาดนี้ พังหมด กระถางต้นไม้ พามาชมจุดที่ต่ำลงกว่านี้นะครับ ความสวยงามก็จะอยู่ประมาณนี้ จุดที่ต่ำลงกว่านี้ บ้านหลังนี้ จะเป็นจุดที่ชมวิวสวยงามมากเพราะว่าไม่มี ไม่มีอะไรมาบดบังทัศนียภาพนะครับ นะครับ ต้องเอียงนะครับเพราะว่าบางทีก็ดูยากเหมือนกัน เพราะมันย้อนแสงโดยเฉพาะ ถ่ายกล้องหน้าแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยว ต้อง กราบลาเพื่อนๆที่ติดตามรับชมในขณะนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ มีภาพสวยๆก็จะเก็บมาฝากอีกครั้งนะครับขอบคุณขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ